ท้าชิดปุ๊บเท้าชิดก่อน กติกาการฝึกการทรงตัวก็คือจะต้องมีอะไรจับเสมอนะคะ ห้ามชะล่าใจ โอเค ทีนี้ตอนนี้เราจับเต็มมือใช่ไหมคะ หนูอยากให้คนไข้จับปลายนิ้ว โอเค ทรงตัวให้อยู่นะคะ เกร็งอยู่สามที่ด้วยกัน ข้อเท้า ข้อเข่า และสะโพกนะ เริ่มนะคะ หนูจะนับสามเออยี่สิบวินาที อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบดีค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนตำแหน่งเท้านิดนึง โดยการให้เอาเท้าหนึ่งเท้าเนี่ยมานำนำอยู่ด้านหน้าค่ะ เอาโอเค นั่นแหละ เราเรียกส้นเท้าต่อปลายเท้าเนาะ ทีนี้ยืดตัวให้ตรงค่ะ เกร็งสามจุด ข้อเท้า ข้อเข่า ข้อสะโพก พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถอยเท้ากลับมา
เป็นท่าฝึกการทรงตัวในการยืน